เศรษฐกิจพอเพียง คือ ปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อมุ่งให้พสกนิกรได้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืน มั่นคง และปลอดภัย ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์ มีหลักแนวคิดคือ การพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ
เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้หลักปรัชญากันนะคะ หลักปรัชญาจะมีอยู่3ห่วงค่ะ ห่วงที่1ความพอประมาณ ห่วงที่2ความมีเหตุผล ห่วงที่3การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองค่ะ เรามาดูความพอประมาณกันนะคะเด็กๆ ความพอประมาณหมายถึงการดำรงชีวิตให้เหมาะสม รวมถึงการใช้จ่ายให้สมฐานะความเป็นอยู่ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินตัว หรือใช้จ่ายเกินตัวนะคะ อย่างเช่น เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้ว ของเล่นยังเล่นได้ หรือยังไม่ชำรุด ของเล่นเดิมยังใช้ได้อยู่ เราไม่ควรซื้อของเล่นใหม่นะคะ ควรใช้สิ่งของด้วยความพอประมาณนั่นเองค่ะ ความมีเหตุผล เราต้องมีเหตุผลในการดำรงชีวิต รวมไปถึงการทำงาน การทำธุรกิจ และการประกอบอาชีพ ก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องคิดไตร่ตรองถึงเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน และต้องตัดสินอย่างรอบคอบนะคะ เรามาดูภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีกันนะคะ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ตั้งอยู่ความไม่ประมาทอยู่เสมอ มีการวางแผนในการดำเนินชีวิตประจำวันและอนาคตค่ะ อย่างเช่น มีการวางแผนเกี่ยวกับยารักษาโรค การเรียน อาหาร และเครื่องนุ่งห่มค่ะ และมีเงินเก็บในยามจำเป็นนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ทฤษฎีใหม่หัวใจเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับการจัดพื้นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและการมีชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ ได้แก่ พื้นที่น้ำ พื้นที่ดิน เพื่อเป็นที่นาปลูกข้าว พื้นที่ดิน เพื่อปลูกพืชไร่นานาพันธุ์ และที่ดินสำหรับอยู่อาศัย และสัตว์เลี้ยงค่ะ ดังในภาพนะคะ เป็นภาพเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรามาดูการแบ่งพื้นที่ในหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะเด็กๆ การแบ่งพื้นที่นะคะ จะแบ่งในส่วนของการทำไร่นานะคะ 30% และการทำแหล่งน้ำนะคะ 30% และการทำไร่ทำสวนอีก 30% และการทำที่อยู่อาศัย 10% นะคะ ในภาพนี้ก็คือ การแบ่งพื้นที่ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองค่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญากันนะคะ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ค่ะ อย่างเช่น ใช้สิ่งของ น้ำ ไฟ อย่างประหยัด และรู้จักอดออมนะคะ รับประทานอาหารและนมให้หมดไม่เหลือทิ้ง รวมไปถึงการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง และเก็บของเล่นเข้าที่นะคะ เลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ และปลูกผักรักสุขภาพ